ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจที่รู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจคุณโตก็จริงครับ แต่ว่าลูกน้องคุณก็ยังต้องรอคำสั่งอยู่ หัวหน้าคุณไม่กล้าตัดสินใจครับ และทำให้คุณยุ่งต้องตัดสินใจเองทุกเรื่อง ไม่มีเวลาคิดเรื่องสำคัญแล้วก็คลิปนี้ทำเพื่อคุณครับ คลิปนี้ฮะผมจะมาแนะนำนะครับว่าวิธีการบริหารธุรกิจครับ ให้สามารถเดินหน้าได้ โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งคุณพึ่งผู้บริหารหรือเจ้าของแค่คนเดียวครับ โดยผมอาจารย์โทนี่ครับ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ปรึกษานะครับด้านการขายกลยุทธ์และผู้นำให้กับองค์กรต่างๆ มากมายนะครับ มีประสบการณ์ในการขายแล้วก็มีประสบการณ์นะฮะในแง่ของการวางแผนกลยุทธ์มากกว่า 20 ปีนะครับ รวมถึงได้ร่วมทำงานกับบริษัทชั้นนำในประเทศไทยมากกว่า 100 องค์กรครับ ถ้าเกิดคุณมีคำถามในใจนะฮะว่าธุรกิจมันโตขึ้นนะแต่ทำไมคุณเหนื่อยเท่าเดิม หรือเหนื่อยมากขึ้นเนี่ยนะฮะจากประสบการณ์นะฮะเราพบว่าสิ่งที่ทำให้ SME ตันนะหรือบริษัท SME ที่ทำให้ไม่โตขึ้นเนี่ยนะครับนะหรือโตขึ้นแล้วเหนื่อยเนี่ย มันมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ข้อนี้ครับ ข้อแรกครับคือเรื่องทุกเรื่องต้องผ่านคุณฮะคุณในฐานะเป็นเจ้าของกิจการผู้บริหารนะฮะมันเหมือนเป็นคอขวดครับการตัดสินใจเรื่องสำคัญอะไรบางอย่างนะฮะลูกน้องหรือหัวหน้าระดับรองของคุณเนี่ยไม่สามารถตัดสินใจตรงนั้นแทนคุณได้เลยครับ อันที่2ครับหัวหน้าทีมไม่กล้าตัดสินใจครับ คือพอหัวหน้าทีมเนี่ยบางทีเจอเรื่องยากๆเรื่องที่ไม่เคยเจอคาดคิดมาก่อนเนี่ยไม่กล้าตัดสินใจกลัวตัดสินใจผิดครับก็ต้องมาปรึกษาคุณในฐานะผู้บริหารระดับสูงหรือเจ้าของกิจการทุกครั้งนะครับอันนี้เป็นปัญหาซ้ำๆเดิมๆที่ผมเจอบ่อยมากโดยเฉพาะในบริษัท SME ไทยครับคือสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่ว่าหัวหน้าเหล่านั้นไม่เก่งนะครับแต่ปัญหาคือเขาไม่รู้ขอบเขตการตัดสินใจของเขาครับว่าเขาตัดสินใจได้ดีแค่ไหนนะพออะไรไม่ชัดเจนครับสุดท้ายก็จะกลับมาที่เจ้าของบริษัทครับและข้อที่3ครับที่ผมเจอบ่อยเลยนะว่าทุกคนดูเหมือนเก่งกันหมดแต่พอทำงานไปจริงๆเนี่ยเหมือนกับไปด้วยกันคนละทิศคนละทางครับไม่มีความสามัคคีไม่มีความเป็นทีมเวิร์กหรือบางทีเนี่ยงานมันก็ทับซ้อนกันด้วยเพราะว่าไม่ได้มีความชัดเจนครับว่าแต่ละคนเนี่ยจะทำบทบาททำหน้าที่อะไรทำให้เหมือนกับมีคนเก่งๆหลายๆคนมารวมกันแต่ไม่ได้ทำงานด้วยดีทำให้ผลงานภาพรวมเนี่ยมันออกมาไม่ได้ดีครับซึ่งปัญหาเหล่านี้ทั้ง3ข้อเนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับว่ามันไม่ใช่เป็นที่ทักษะ ของเจ้าของกิจการไม่ได้เป็นที่ทักษะของผู้จัดการและไม่เกี่ยวกับทักษะของพนักงานแต่มันเป็นที่ระบบของบริษัทเป็นที่ระบบการบริหารครับทีนี้งานของผมเนี่ยคืออะไรครับงานของผมคือการเป็นที่ปรึกษาครับช่วยเหลือบริษัทโดยเฉพาะที่เป็น SME ในการวางระบบการบริหารความเป็น leadership ขึ้นมาใหม่ โดยใช้โมเดลที่ผมเรียกว่า 4 Step Leadership Alignment Framework ครับ เป็นโมเดลเนี่ยที่ผมออกแบบปรับปรุงจากประสบการณ์ของผมเองมากกว่า 20 ปีนะในการบริหารงานขายและในการของบริหารทีมงาน รวมถึงผมปรับปรุงความรู้ส่วนหนึ่งมาจาก global framework ระดับโลกครับ ดูว่าบริษัทระดับโลกเนี่ยนะครับเขามีวิธีไหนในการปรับปรุงระบบการทำงานของเขาให้ดีขึ้นได้ครับ ซึ่ง framework ตรงนี้ทั้งหมดนะฮะในการทำงานเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 8 ถึง 16 สัปดาห์ครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณ 2-4 เดือนครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละขั้นตอนกันเลยนะครับว่า framework ตรงนี้จะช่วยคุณได้ยังไงบ้างครับ ขั้นตอนแรกครับคือการวิเคราะห์สถานการณ์จริงออกมาครับ ว่าตอนนี้คอขวดที่อยู่ในบริษัทของคุณเนี่ยคืออะไร ซึ่งขั้นตอนนี้จะใช้เวลาไม่นานครับ จะอยู่ที่ประมาณแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้นเองครับ ผมจะใช้วิธีการสัมภาษณ์เชิงลึกกับเจ้าของกิจการ และในการสัมภาษณ์กับผู้จัดการทุกคนครับ เพื่อดูว่าตอนนี้คอขวดหรือปัญหาที่เขาติดเนี่ยมันเกิดจากอะไร ซึ่งสิ่งที่ผมรู้เนี่ยผมจะรู้ได้จากประสบการณ์ ในการที่ผมให้คำปรึกษากับองค์กรธุรกิจไทย SME มากมาย รวมถึง global framework ที่ผมได้ศึกษามาด้วย แล้วผมจะรู้ได้เลยนะครับว่าตอนนี้สิ่งที่เป็นคอขวดหรือสิ่งที่ติดขัดอยู่ของทีมงานเนี่ยมันคืออะไรจากการสัมภาษณ์ครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่คุณจะได้เลยนะครับ ก็คือจะได้ออกเป็นรายงานเลยนะครับ ว่าตอนนี้สถานการณ์ของบริษัทเนี่ยอยู่ณจุดไหน มีอะไรที่สามารถปรับปรุงได้ และที่สำคัญคือคอขวดหรือ bottleneck เนี่ยสิ่งที่ทำให้การทำงานขององค์กรคุณติดขัดเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ และข้อที่ 3 ที่จะได้ก็คือคำเสนอแนะเบื้องต้น หลังจากที่ผมใช้ process การ interview นี้ประมาณ 2 สัปดาห์แล้วนะครับ คุณจะได้คำเสนอแนะเบื้องต้นว่าควรจะทำอะไรต่อตรงนี้ เพื่อจะมาแก้ไขหรือลดคอขวดที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอีกครับ ซึ่งกิจกรรมหลักที่จะทำในขั้นตอนนี้ก็คือจะมี 3 อย่าง อันแรกก็คือสัมภาษณ์ผู้บริหารและทีมงานนะครับ อันที่2เนี่ยออกมาเป็นรายงาน แล้วก็อันที่ 3 ให้การเสนอแนะหลังจากที่มีการวิเคราะห์รายงานออกมาแล้วครับ ขั้นตอนที่2ฮะคือ Align ครับ จัดบทบาทแล้วก็อำนาจการตัดสินใจของผู้จัดการแต่ละคนครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ครับจะใช้เวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์ในการทำให้เสร็จสิ้นครับ ขั้นตอนนี้เราจะต้องมีการกำหนดให้ชัดเจนว่าบทบาทแต่ละคนคืออะไร เพื่อจะมาลดงานซ้ำซ้อนที่จะเกิดขึ้นครับ เพื่อให้เวลาเนี่ยมีการตัดสินใจเกิดขึ้นเนี่ยจะได้ตัดสินใจเดินหน้าแล้วไปได้ไวขึ้นครับ สร้างข้อตกลงร่วมกันครับ เพื่อให้ทุกคนสามารถเดินหน้าได้ในการตัดสินใจหลาย ๆ อย่าง โดยไม่จำเป็นต้องรอคำสั่งจากคุณ หรือจากผู้บริหารสูงสุด หรือจากเจ้าของกิจการครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่คุณจะได้เลยนะฮะผลลัพธ์ที่จะได้อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือ RACI Matrix มันเป็น matrix ที่ใช้สำหรับระดับโลกเลย เป็น matrix ที่จะกำหนดบทบาทว่าใครรับผิดชอบหน้าที่อะไรตรงไหนยังไงนะครับ พอเวลาผมทำ RACI Matrix ออกมาอย่างละเอียดแล้วเนี่ยคุณจะได้เห็นภาพและมีการกำหนดบทบาทผู้จัดการแต่ละคนได้อย่างชัดเจนครับเพื่อป้องกันความสับสนครับว่าพอมีเรื่องนี้เกิดขึ้นใครคนนี้ควรจะทำใครคนนี้ไม่ควรทำเพื่อลดความซ้ำซ้อนนะฮะแล้วก็เพื่อเพิ่มในแง่ของการตัดสินใจของคนในองค์กรได้รวดเร็วมากขึ้นได้ครับอันที่2ที่คุณจะได้นะครับก็คือได้คู่มือการตัดสินใจครับเป็นคู่มือรู้แล้วว่าถ้าเกิดมีเรื่องนี้เกิดขึ้นใครจะเป็นคนตัดสินใจจากแผนกไหนเป็นผู้จัดการจะส่วนไหนครับซึ่งอันนี้คุณสามารถใช้เป็นคู่มือนะฮะเพื่อสามารถแจ้งในองค์กรให้ทุกคนได้รับรู้ร่วมกันได้เลยนะครับและข้อที่3นะครับก็คือจะได้กระบวนการสื่อสารที่ปรับปรุงใหม่เรียบร้อยแล้วครับเป็นกระบวนการสื่อสารในบริษัทของคุณซึ่งง่ายนะฮะลดความซ้ำซ้อนแล้วก็ชัดเจนในบทบาทของแต่ละคนครับซึ่งสิ่งที่กิจกรรมที่ผมจะทำในช่วง 2-3 อาทิตย์นี้นะครับอย่างแรกก็คือจะจัดเวิร์กช็อปก่อนนะฮะหลังจากที่เรา interview ในขั้นตอนแรกไปแล้วอันนี้เราจะจัดเวิร์กช็อปมีการพูดคุยกับหัวหน้าและทีมงานนะฮะเป็นทีมงานย่อยเพื่อจะกำหนดบทบาทการตัดสินใจของแต่ละคนครับหลังจากนั้นเนี่ยผมจะออกแบบโครงสร้างการตัดสินใจครับและสุดท้ายสิ่งที่คุณจะได้ครับก็คือจะได้ RACI Report ที่ละเอียดแล้วก็ชัดเจนเป็นคู่มือนะฮะเหมือนเป็น guideline เลยว่าโครงสร้างการตัดสินใจของแต่ละคนเป็นยังไงเพื่อจะทำให้การตัดสินใจได้เร็วขึ้นทุกอย่างไม่เป็นคอขวดแล้วคุณเองในฐานะเจ้าของกิจการเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นแค่คนเดียวในการตัดสินใจทุกๆเรื่องอีกต่อไปครับและขั้นตอนที่3นะครับก็คือการฝึกฝนนะฮะการพัฒนาผ่านจากสถานการณ์จริงครับซึ่งขั้นตอนนี้มักจะเป็นขั้นตอนที่ใช้เวลานานที่สุดนะครับส่วนใหญ่จะใช้เวลาประมาณ 4-6 สัปดาห์ครับเพราะว่าต้องเอาความรู้จากขั้นตอนที่1รายงานจากขั้นตอนที่2เรื่องการกำหนดบทบาทแล้วก็มาฝึกให้ manager ให้ทีมงานเนี่ยมาใช้ในสถานการณ์การทำงานจริงๆครับผมจะเน้นนะฮะว่าจะเป็นพี่เลี้ยงเป็น mentor ให้ feedback หน้าสถานการณ์จริงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับซึ่งอันนี้จะไม่ได้แค่ทฤษฎีอย่างเดียวแต่ผมจะเน้นลงมือเป็นพี่เลี้ยงอยู่บนหน้างานจริงๆให้การ feedback จริงๆเลยนะครับตรงนี้ซึ่งผลลัพธ์ที่คุณจะได้นะครับอย่างแรกครับคุณจะได้ผู้จัดการผู้นำที่มีความมั่นใจมากขึ้นในการตัดสินใจแล้วก็ทำงานเพราะว่าเนื่องจากพอเขาได้ทฤษฎีแล้วเนี่ยยังไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปใช้ได้ดีแค่ไหนแต่ผมจะเป็นพี่เลี้ยงนะจะเป็นคนสังเกตการให้ตลอดเวลา 4-6 สัปดาห์แล้วก็จะได้รู้ว่าต่อหน้างานเวลาเขาทำงานเนี่ยนะฮะเขาทำงานเป็นยังไงนะแล้วพอผมให้ feedback ไปผู้จัดการเหล่านี้ก็เอาไปปรับปรุงครับแล้วเขาจะทำงานด้วยความมั่นใจแล้วก็ถูกต้องมากขึ้นครับข้อที่2ครับพอผ่านการฝึกฝนพัฒนาตรงนี้ไปแล้วเนี่ย ทีมงานผู้จัดการเนี่ยครับผมจะเริ่มทำงานได้เองมากขึ้นมั่นใจในการตัดสินใจได้มากขึ้นครับโดยไม่จำเป็นต้องรอคำสั่งจากคุณทุกครั้งครับซึ่งจะทำให้เกิดการทำงานที่ราบรื่นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นในอนาคตครับ ซึ่งกิจกรรมหลักที่เราจะทำในขั้นตอนนี้นะครับอย่างแรกคือเอาความรู้จากขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2เอารายงานมาฝึกปฏิบัติครับอันที่2ครับจะมีการ coaching mentoring อย่างต่อเนื่องและขั้นตอนที่3ก็คือมีการให้ feedback เพื่อจะมาปรับปรุงนะฮะเราจะใช้กระบวนการวน loop อย่างนี้อยู่ประมาณ 4-6 สัปดาห์ครับเพื่อจะ make sure ได้ว่าทุกคนเนี่ยสามารถทำงานได้ดีมากขึ้นในขั้นตอนที่3นี้ครับและขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่4ครับ Sustain ครับสร้างความยั่งยืนในองค์กรครับเพื่อให้ระบบมันนิ่งเนี่ยนะฮะขั้นตอนนี้จะใช้เวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์ครับเราจะมีการวางผลติดตามโปรเจกต์อย่างต่อเนื่องนะครับนะฮะเพื่อให้มั่นใจได้ว่าหลังจากมีการให้คำที่ปรึกษาแล้วนะครับผมตรงนี้ระบบของบริษัทสามารถดำเนินหน้าต่อนะครับไปอย่างมั่นคงแล้วก็ต่อเนื่องได้ครับแล้วเราต้องการสร้างความมั่นใจด้วยว่าระบบที่เราวางอยู่ใน 3 ขั้นตอนตรงนี้จะฝังลึกอยู่ในวัฒนธรรมองค์กรอยู่ใน core value ขององค์กรครับเพื่อให้หลังจากนั้นเนี่ยทุกอย่างทำงานได้อย่างราบรื่นแล้วก็สะดวกดีขึ้นแล้วก็ได้ผลงานที่ดีขึ้นครับผลลัพธ์ที่คุณจะได้สิ่งที่คุณจะได้นะครับอย่างแรกคือเป็นระบบการติดตามผลงานที่ชัดเจนการติดตาม KPI ที่ชัดเจนของพนักงานและผู้จัดการครับว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีการติดตามผลลัพธ์เขาได้ยังไงบ้างครับอันที่2ครับเราจะสร้าง internal champion ครับคือคนที่อยู่ภายในองค์กรของคุณคนที่จะคอยผลักดันระบบนี้โปรเจกต์นี้ให้ดำเนินต่อเนื่องแล้วก็สานต่อไปได้อย่างดีครับและข้อที่3ครับเราจะสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่สนับสนุนต่อการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ครับเราจะทำให้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มัน sustain มันยั่งยืนไม่ใช่เป็นแค่ของการเปลี่ยนแปลงแค่ไม่กี่เดือนแล้วจบไปครับซึ่งกิจกรรมหลักที่เราจะทำนะครับอย่างแรกคือสร้าง KPI นะระบบวัดผลอันที่2คือสร้าง internal champion ในองค์กรของคุณนะครับแล้วก็อันที่3ครับสร้างวัฒนธรรมให้ระบบนี้ยั่งยืนต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานครับและนี่ก็คือเสียงจากผู้บริหารบางส่วนนะครับที่ได้ร่วมงานกับทางเราครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรอย่าง Foxbit ที่เป็นองค์กรในแง่ของ Software Development นะครับที่ผมไปได้วางแผนระบบในแง่ของการขายอยู่ด้วยกันทั้งหมด3เดือนนะครับจากการที่บริษัทไม่เคยมีเซลล์ของตัวเองเลยแล้วก็เริ่มรับพนักงานผมก็มาช่วยวางระบบตั้งแต่แรกจนกระทั่งพนักงานขายเขาเติบโตแล้วก็ได้ผลงานที่ดี หรือแม้กระทั่งบริษัท IT ชื่อดังอย่าง Demeter ICT นะครับเป็นบริษัทที่มีมานานแล้วนะครับเพียงแต่ว่าตัว CEO เองเนี่ยนะครับดร.วรัญยูเนี่ยเขารู้สึกว่า เขาใช้การขายแบบเป็นดั้งเดิมการขายเป็นลูกทุ่ง มากเกินไปเขาต้องการมืออาชีพที่จะช่วยไปรีวิวพูดคุยปรับโครงสร้างองค์กรเขาซึ่งเป็นจังหวะที่เขากำลังจะ reorganize องค์กรใหม่ด้วยนะครับเขาก็เลยบอกว่าต้องการมืออาชีพในการปรับปรุงเรื่องระบบการทำงานการขายแล้วก็การทำงานการตัดสินใจของผู้บริหารเนี่ยให้ดีขึ้นนะเราก็ไปช่วยให้ Demeter ICT เนี่ยสามารถมียอดขายที่ก้าวกระโดดหลังจากทำกิจกรรมตรงนี้เสร็จแล้วนะครับและไม่ว่าจะเป็นบริษัทขายบ้านนะฮะอย่างชนะสุข Property นะครับนะเราได้ให้คำปรึกษาเพราะว่าเขาต้องการจะโตจากบริษัทเล็กๆเป็นบริษัทที่ใหญ่ขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเขาต้องการระบบวิธีการขายระบบให้ปรึกษาที่มีการคิดแล้วก็มีการวัดผลที่ชัดเจนตรงนี้ครับรวมถึงไม่ว่าจะเป็นบริษัทขายเครื่องมือแพทย์อย่าง Star Medical Line นะครับเจ้าของต้องการระบบการขายที่ปรึกษาที่ดีขึ้นนะฮะต้องการให้เซลล์มีการทำงานได้ดีขึ้นนะฮะหลายๆครั้งก็พบว่าผู้จัดการหรือเซลล์เนี่ยตัดสินใจด้วยตัวเองไม่ได้ผมก็ไปช่วยวางระบบไปฝึกอบรมพนักงานให้เขาอยู่ด้วยกันทั้งหมดหลายเดือนจนระบบเขานิ่งแล้วก็มีผลงานที่ดีขึ้นตามลำดับนะครับและบริษัทสตาร์ทอัพ IT อย่าง Biscuit Solution ก็ตามนะครับเป็นช่วงที่บริษัทที่เรียกว่าทำสตาร์ทอัพมาอยู่พักหนึ่งแต่ก็ยังใหม่โดยเฉพาะในแง่ของระบบการขายระบบการพัฒนาบุคลากรนะครับ และเนื่องจากผมเป็นคนที่ทำงานพนักงานในสาย IT บริษัทข้ามชาติมา 10 กว่าปีนะฮะ ผมก็ไปช่วยเขาวางแผนในแง่ของการจัดโครงสร้างผลตอบแทนพนักงาน จัดทำ training แล้วก็มีการ coaching ให้กับผู้จัดการขายด้วยกันทั้งหมดหลายคนนะครับ ส่งผลให้บริษัทเขามีการเติบโตที่ดีขึ้นในระยะเวลาไม่นานครับ ซึ่งนอกจาก 5 บริษัทนี้นะครับ ยังมีมากกว่าอีก 100 องค์กรที่ไว้ใจนะครับมาร่วมงานกับทางเราครับ ซึ่งทุกบริษัทก่อนที่เขาจะตัดสินใจครับ เริ่มต้นจากการนัดพูดคุยวิดีโอคอลหรือนัดเจอกันสั้นๆครับ ซึ่งสิทธิพิเศษนะครับสำหรับองค์กรถ้าเกิดคุณสนใจอยากจะเริ่มต้นในเดือนนี้ครับ เรามีข้อเสนอพิเศษนะครับ ซึ่งเราจะให้เฉพาะ 3 บริษัทแรกต่อ 1 ไตรมาสเท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะโฟกัสการทำงานการบริการนะครับ ไปให้ที่ดีที่สุดครับ เพื่อที่เราจะรักษาคุณภาพของที่ปรึกษาได้ เราเลยจะโฟกัสไปที่ 3 องค์กรต่อ 1 ไตรมาสเท่านั้น อันแรกนะครับก็คือฟรีในแง่ของ Initial Diagnostic and Consultation นะครับ ก็คืออันนี้เป็นเบื้องต้นของขั้นตอนที่1นะฮะ เราจะให้คำปรึกษาเบื้องต้น ให้การรีวิว แล้วก็สัมภาษณ์เบื้องต้นนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือรวมมีมูลค่ามากกว่า 50,000 บาทแล้วนะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกเนี่ยจะเป็นการสัมภาษณ์เชิงลึก แล้วก็เป็นการวิเคราะห์คอขวดนะฮะ จุดติดของธุรกิจคุณว่าติดขัดที่ตรงไหนครับ ฟรีอันที่2นะครับก็คือ Framework Customization นะครับ Framework ที่ผมโชว์เมื่อสักครู่ 4 ขั้นตอนนะฮะ มันเป็นแค่ standard มันเป็นแค่มาตรฐานครับ แต่ในความเป็นจริงการทำงานทุกโปรเจกต์ consult ของเราเนี่ย เราจะปรับ Customize ให้เหมาะกับธุรกิจ ให้เหมาะกับบริบท ให้เหมาะกับวัฒนธรรมองค์กรของคุณครับ ซึ่งอันเนี้ยเราจะฟรี Customization ให้รวมมูลค่ามากกว่า 80,000 บาทครับ และฟรีอันที่3เนี่ยคือ Post Review โปรแกรมครับ หลังจากที่เราจบโปรแกรมที่ปรึกษาแล้วนะครับผม เราจะมีการติดตามผลอยู่ด้วยกันถึง 30 วันนะครับ เพื่อดูว่าการให้คำปรึกษาของเราการวางระบบได้ผลแค่ไหนครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือมูลค่ากว่า 40,000 บาทได้เลยนะครับ ซึ่งหลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบเนี่ยนะครับ คุณสามารถนัดคุยปรึกษากับทางเราได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีข้อผูกมัดนะครับ คุยเสร็จแล้วเอาไม่เอาไม่เป็นไรนะครับ ซึ่งคุณสามารถดูรายละเอียดได้ตามลิงก์นะครับ หรือจะทักไลน์มาคุยกันได้นะครับ ที่สำคัญนะครับก็คือ 1 ไตรมาสนะครับผม ทางเราเนี่ยจะรับแค่ 3 บริษัทเท่านั้น เพื่อรักษาคุณภาพของโครงการ คุณภาพของการให้คำปรึกษาครับ แล้วเรามาพูดคุยแล้วพบกันนะครับ วันนี้ผมอาจารย์โทนี่ สวัสดีครับ